การที่เราลดมานะได้ถ่อมตน ลดความถือมั่นในตัวกูว่ากูเป็นไอ้นนเป็นไอ้นี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ลงไปได้ มันช่วยได้เยอะพอเราเจริญสติสัมปชัญญะมันจะประหารในพวกนี้ไปได้เร็ว อันนี้พูดจากประสบการณ์การปฏิบัตินะ เพราะนั้นพูดเรื่องฐานเวทนามาสนานเลยแต่มันก็เจือไปด้วยฐานจิตไปด้วยเพราะว่าสติอยู่กับลมจิตก็อยู่กับลม สติอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบจิตก็อยู่ตรงนั้น สติอยู่กับใจเต้นจิตก็อยู่ที่ใจเต้นสติอยู่ในฐานเวทนาปวดกระดูกหลังก็ดูใต้ฝ่าเท้าที่มันเจ็บ นั่งนานๆปวดแข้งปวดขา สติอยู่ฐานเวทนาจิตก็อยู่ที่ฐานเวทนามันก็ได้จิตไปด้วย ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติดูฐานจิตในจิตแล้วโดยตรงแล้วเนี่ยนะ เราดูฐานกายเวทนา มันก็ได้จิตเพราะว่าพอสติอยู่กับฐานกายหรือฐานเวทนาเนี่ย จิต ตัวผู้รู้เนี่ยมัน สติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น เรารู้ที่ตรงนั้นนานๆเข้ามันก็สั่งสมทำให้ผู้รู้นี่เด่นชัดขึ้นมาเราก็จะกำหนดเพราะจิตเป็นนามธรรม เรากำหนดจิตโดยตรงเลยถึงจิตจะสกปรกก็ตาม จิตประกอบไปด้วยราคะโทสะโมหะ หดหู่ฟุ้งซ่านหรือจิตเป็นฌานรู้สึกเฉยๆเราก็กำหนดตัวผู้รู้ให้เด่นชัดขึ้นมา ให้มีสติรู้ระลึกที่จิต ซึ่งเป็นนามธรรมเป็นตัวผู้รู้นะถ้าใครเข้าถึงจิตแล้วนะ ถ้ายังไม่เข้าถึงจิตก็ดูที่ดูที่ใจเต้นก่อนหรือดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกหรือดูที่ฐานเวทนาก่อนดูไปนานๆเข้าเดี๋ยวจิตมันจะ ค่อยๆสั่งสมขึ้นมาจนกระทั่งมันเด่นชัดขึ้นมา ถ้าเราดูจิตเป็นแล้วเราก็กำหนดจิตตัวผู้รู้เลยให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ นะอันนี้สำหรับคนที่มีกำลังสมาธิพอเจริญสติมามากพอแล้วในในอิริยาบถต่างๆนั่งนอนยืนเดินแล้วจนกระทั่งสามารถประคองจิตตัวผู้รู้ได้ เราดูจิตโดยตรงเลยดูจิตให้เฉยๆจนกระทั่งจิตมันเด่นขึ้นมาแล้วมันไป มันไปสลายพอความฟุ้งซ่านราคะโทสะโมหะจนกระทั่งเห็นมันจิตเฉยๆขึ้นมาแล้วเราก็ดูตัวผู้รู้นั่นอันนี้เรียกว่าเราดูจิต แต่เราดูตัวผู้รู้ยังไม่เป็น นะกำลังยังไม่พอ เราก็ดูที่ลมหายใจกระทบปลายจมูกไปก่อนหรือดูใจเต้นไปก่อนถ้ามีหรือดูเวทนาไปก่อน ให้เป็นที่เกาะของสติเพราะสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น จนกระทั่งชั่วโมงบินของเราเราทำมามากๆเข้าเรารู้จักจิต จิตเด่นขึ้นมาแล้ว คราวนี้พอเรารู้จักจิตปุ๊บมันจิตประกอบราคะเราก็รู้ชัดจิตประกอบราคะนี่เราก็ดูเจริญสติปัฏฐานสี่จิตประกอบโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านนี่แต่มันยังเป็นจิตนอกอยู่ไง แม้กระทั่งจิตเป็นฌานนี่ก็มันทำจิตเราก็เดินเข้าไปในป่าหาความสงบว่าจิตมันโหสงบนิ่ง ตามอารมณ์ของป่าเข้าไปถ้ามันป่านั้นมันมันมันไม่เป็นที่น่าหวาดกลัวนะแต่เป็นที่ที่สงบ แล้วก็ไปดื่มด่ำความสงบเราละจากบ้านจากเมืองไปแล้วเป็นความว่างไปหมดแล้วก็จนกระทั่งเข้าป่า ในป่านะก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะป่าแต่ละจุดนะ อย่างบางบางที่เราขึ้นไปบนเนินเขาเนี่ยเราก็จะเห็นโอ้โหสมองเราโล่งสบายใจบางทีเราอยู่ในป่ารกทึบ อยู่ในที่สงบในซอกเขาจะเห็นมีมันเหมือนกับบีบทำให้จิตของเรามี ไม่คิดนึกอะไร นะไปส่งไปภายนอกมันจะสงบอยู่ภายใน อาศัยบรรยากาศภายนอกเป็นที่ นะปรุงแต่งหรือกลมกล่อมกล่าวจิตของเราให้อยู่ในความสงบ มันก็จิตเสวยอุเบกขาเวทนาเป็นอัพยากตาธรรมาถ้าเรากำหนดจิตให้เสวยอารมณ์นี้มากๆเข้าเดี๋ยวจิตจะมีพลัง ถ้าใครเจริญตามแนวใจเต้นมาเนี่ย บางทีเนี่ย เราเดินเข้าไป ในซอกเขาในอะไรที่สงบสงบพบใจเต้นจะปรากฏชัดขึ้นมาเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เรียกว่าไอ้ที่ว่าใจเต้นของเราที่มันเบาบางที่สมาธิมันไม่พอพอเราเดินเข้ามาในป่าในเขาอะไรแต่มีอะไรเนี่ยสมาธิมันเริ่มสงบดี เราจะเห็นใจเต้นชัดขึ้นมาเอง เราก็เอาสติดูใจเต้นต่อไปพอใจเต้นมันฐานกายพอดูเข้าไปถึงฐานจิตมันจะเห็นความเกิดดับของจิต แต่ก่อนจะถึงความเกิดดับของจิตเราต้องเห็นจิตประกอบราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านหรือจิตเป็นฌาน จิตสงบนิ่งอะไรก็ช่างเนี่ย เรายกจิตนั้นให้เห็นความรู้สึกก็เห็นใจเต้นให้เห็นความเกิดดับของจิตเรียกว่าเห็นจิตแล้วก็ในจิต ดูความรู้สึก ในความรู้สึกเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะละวาง นะอันนี้เป็นการดูฐานจิตนะโดยตรง